ได้อะไรกินวันนี้
ไก่ทอด เมนูไก่ทอดกับปลาแดกบอง แก้วบองเฮ็ดเอง ของแซ่บ กินได้แค่นี้ละเมื่อนี้ละ อันนี้โครงไก่ จืดหยังมาซื้อเรากินโครงไก่แล้วมันเนี่ย ขาไก่ เขาน้ำกัง เขาลูกไฟ ละเขาลูก ขาไก่ลูกไก่ แก้วบอง แก้วบองจ้า เขาแก้วบองเนี่ย กับโครงไก่ไม่โครงหน่อยดอก
น้ำตาล บอกมากินน้ำกัน
มากินน้ำกันนะจ้า
โครงไก่หรือวิญญาณไก่เนี่ย
แค่นี้ก็กินละ วาสนาเลยกินทำนี่ก็ดีแล้ว กับปลาแดกบองมันแซ่บ ของคู่กัน ก็ขัดเจ้ามันทอด แซ่บหลายๆ เอาใส่น้ำจิ้ม ไว้ปักง่ายเลย เอาจิ้มแล้ว เอา นี่ โอ้ ดากไก่
มากินก็มา
เอา
บอกนะ
เหนียว เออ เดี๋ยวนี้ ข้าวข้าวแต่งเต
อ๋อกลางมีแต่ปลา
กางไก่หรือกาง มากางปลาแดกเป็นห้าม ไก่ยังที่พี่กากว่ะ มันจะกระดูก เราก็อยากกินร้านแบบเพชร
ได้อยู่กินปลาปากเบาๆเลยล่ะ
กินเขาไม่ที่บ้าเบาเลย กินเขาก็เบาอ่ะ งั้นเราป้า ไม่บ้าเบาเลยว่ะ ใส่ให้นัง ใส่ให้นัง
หนังอะไรอะหนังหนังภาพยนตร์อะไรหนัง
เอา หนังไก่นะ
เออพวกมันจบเนี่ย
ก็ลูกใส่ให้หนังเนาะ
หนังหนัง
หนังอะไรก็หนังไม่เห็นแล้วกินอะไร หนังเลยอ่ะ ลูกไส้หักแม่หลายหลายให้หนังไก่ มันเหนียวเหรอ มันมีฟันเด้อ อีแม่ให้เข่าจ้ะ มันมีแขวเต็มปาก นี่มาฮักแม่บอกได้หนัง
กรอบดี
บอกไม่รักแม่เลยไม่ให้หนังนะ
ต้องเปิดหนังให้แม่เลย
นี่ไงน่ะ
เอาเลย
ไม่มี
หนังไก่ซะวะ ไม่ใช่หนังในทีวี จ้ำแจว
อ่ะเดี๋ยวลอกหนังให้
ตรงเหนียวเหนียวไม่เอา
เออ แบ่งน้อง
เอาเนี่ย
แบ่งน้อง
อย่ารีบ
เอาเนี่ย
แบ่งครึ่งกัน ไป แล้วครับพ่อยังไง โอ้โหเหนียวมาก
มันเหนียวเบิ้งกูจะบีเอง เอาไหนยาวเลย เอาไปเลย อืม
อยากกินจ๊อกแจ๊ะ
มาเกมเหรอ
ปลาร้าซับกับเพชรเลย
ทำเองนะ
อืม เองเนี่ย จะทำได้ ทำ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  กินหน่อยๆก็ยิบพอยอม ไม่ลืมมันเผ็ด คำใหญ่ๆแล้ว ลุกเต้นแล้วนะ ว่ามันเผ็ด ข้าวกับครอบครัวอร่อยวันนี้ มี ไก่ทอด ปลาแดกสับปลาร้าสับ
พ่อทำอะไร
พ่อดู
นี่หุงข้าว ก็บ่สุกปานใด ดิบดิบ ดิบข้างหนึ่งสุกข้างหนึ่งข้าวอะไร สีแหลกนะ หอมแซ่บ คำใหญ่ๆ มันไง ว่า ข้าวบ่ดิบโอ้ข้าวดิบเยอะ กินหมดมาข้าวแล้วค่ะ